พวกผมพร้อมที่จะรับก็คือเนื่องจากว่าผมอยู่ใกล้ที่สุดเป็นพื้นที่ของผมก็คือ
เพราะผมเนี่ยมันต้องข้ามวินยูไปอีกทีนึงอ่ะผมอยู่ใต้วินยูลงไปอ่ะ เสร็จแล้วขึ้นมาอีกสองวันผมก็เมย์ก็บอกเรียบร้อยแล้วครับได้จากกำแพง
คือคือคืออย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นไรเป็นกันเพราะว่าไหนๆก็
เสร็จแล้ว
ก็มอบภารกิจมาให้แล้ว
ครับผมบอกโอเคกูก็ไปไอ้ช่องนั้นไม่เกี่ยวกับยางกูไม่ดูเปลี่ยนดู ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นะฮะ ยิ่งเห็น walk out ออกมาเอ๊ะแล้วเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้น ครับ ยกหูโทรศัพท์โทรไปหานายกสมาคมเมื่อคืนนะครับ
เชิญครับท่านสวัสดิ์
นายกเนี่ยตอนพี่นัดประชุมกันวันนี้ที่อุตรดิตถ์
ครับครับ ว่ามาทำอาหารกินข้าวแล้วค่อยคุยกันผมก็
เออแล้วค่อยคุยกันให้ใจเย็นๆก่อน แล้วเลขานี่ก็จะได้มาคุยพวกเราฟังว่ามันสินใจให้ไปมันก็คงไม่ถูกนะครับเราก็ต้องฟังเหตุฟังผลจากพวกเราไม่แน่นแล้ว ก็ต่างคนต่างคิดนะเนาะต่างคนต่างใจร้อยครับมาคุยกันตรงนั้นเราแค่ว่า เราจะบอกว่าที่ไปอยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นก็อยากจะให้คุยพวกเราฟังเพราะพวกเราไม่ได้ไปด้วย มีเหตุมีผลของตัวเอง นะครับ ตรงนี้ ผมว่าเป็นการดีเหมือนกัน นะครับแต่ที่ที่เราเกาะติดอยู่วันนี้ก็คือ ถามว่าเรามาอยู่ใต้บ้างเหรอ โอ้โห
กันเองมันจะไม่จบก็รายงานท่านไปหมดแล้วท่านก็บอกว่างั้นผมไปก่อนครับ อันนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวไม่เป็นไรผมขอ
ไม่ต้องนะ งั้นผมเอาแกนนำเอาแกนนำดีกว่าเอาแกนนำดีกว่า เอาแกนนำดีกว่า
โอเคครับ
ถ้าเริ่มมันไม่ครบ มันก็มันก็ไม่ดีหรือเอายังไง
รอคนที่ไปในสถานที่
พี่ครับด้วยความเคารพ
ครับ
ผมว่าให้พี่เล่าบรรยากาศ
ไม่ใช่พี่พี่จะต้องให้ทุกคนที่ไปเล่า แล้วพี่จะสรุปผลสุดท้าย เนาะ
ท่านสายมา
จะ
จะรู้
พี่ดมไปชมไปสามวัน
วันนั้นแก
ก่อนที่จะถึงยี่สิบแปดแล้วก็ไปจนถึง จบเวทีวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็ ตัดสินใจอย่างนั้นก็พอหลังจากยี่สิบแปดเมื่อ เมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วหลังยี่สิบแปดเป็นยี่ ขอโทษนะครับ คือคือตรงนิมิตพี่ว่าเวทีวันนี้ที่เราตั้งใจก็คือคุยกันแบบพี่แบบน้องถ้าถ้าเวทีตรงนี้ออกไปข้างนอก ไม่แล้วแต่แล้วแต่มันจะมา
เอ่อเราเมื่อรัฐบาลเขาเอ่อรับปากว่าจะดำเนินการให้ภายใน สิบห้า วันนะเราก็ต้องให้เขาคือพูดง่ายๆว่าเราเอาผลของเจรจาไอ้ผลการเจรจาบนโต๊ะ ที่วันที่แปดเป็นตัวหลักไว้ รัฐบาลรัฐบาลให้โอกาสเรา ให้โอกาส สิบห้า วันว่าเขาจะดำเนินการภายใน สิบห้า วันเราก็ให้นะครับอันนี้คือเราต้องการความจริงใจจากรัฐบาลด้วยในส่วนนี้นะว่าถ้ารัฐบาลดำเนินการให้ตามที่ตกลงกันไว้ว่า สิบห้า วันรัฐบาลจะดำเนินการให้ ตามที่ตกลงกันไว้บนโต๊ะวันนั้นเราก็โอเค แต่ถ้าว่ารัฐบาลรับปากแบบให้ขอไปทีไอ้นั้นก็ ก็ไม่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 มีโอกาสคุยกันแล้ว พูดกันง่ายๆว่าไม่มีโอกาสคุยกันแล้ว